คุณว่าความปลอดภัยสำคัญกับการเลือกคอนโดไหมครับ คอนโดที่มีคีย์การ์ดเข้าออก คอนโดที่มีสแกนลายนิ้วมือ หรือคอนโดที่มี digital door lock แบบนี้ คอนโดที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนกลางนิติดูแลตลอด คุณอยากเลือกคอนโดแบบไหนครับ
และคอนโดที่ว่านี้คือคอนโด รีเจ้นท์ โฮม สี่ ครับ คอนโด low rise สูง แปด ชั้นใกล้ บี ที เอส อ่อนนุช ทำเลเงียบครับ ไม่พลุกพล่าน แถมเดินทางเข้าเมืองก็สะดวก เหมาะมากสำหรับคนที่อยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองแบบไม่ไกลเมือง จากตรงนี้ครับทำเลดีสุดๆ เพียง เก้าร้อย เมตรถึง บี ที เอส อ่อนนุชเลย ห้องนี้จัดฟังก์ชันมาได้ลงตัวทุกมุมครับ วางแปลนดีแยกสัดส่วนชัดเจนครับ ใช้งานได้จริงไม่ต้อง renovate อะไรเพิ่มเลยมากันที่โซนแรกครับ เข้าห้องมาจะเจอห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเราจะแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ครบครับ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นสภาพดีพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ของโครงการนี้ครับ ครัวจะเป็นห้องครัวแยกครับ เป็นครัว built-in เชื่อมกับระเบียงเนาะ จะตากผ้าเปิดรับลมวางเครื่องซักผ้าก็ได้ ถัดจากครัวคือมุมตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็โซฟาที่จัดไว้ให้พอดีกับขนาดห้อง มีบานเลื่อนกั้นระหว่างห้องนอนกับโซนห้องนั่งเล่นได้เชื่อว่ามุมนี้นะครับต้องเป็นมุมโปรดของใครหลายคนเลยครับ
ผม
วางโซฟาตัวนุ่มไว้นะครับ แล้วก็นั่งดูซีรีส์ได้ยาวๆแบบไม่อยากจะวันธรรมดาหลังเลิกงานหรือวันไหนที่อยากพักทั้งวันนะครับ เปิดแอร์เย็นๆ เปิดซีรีส์เรื่องโปรด แล้วนั่งชิลกับคนรู้ใจ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ใครที่กำลังหาห้องดูซีรีส์นะครับ รีบเลย